โจเซฟ แดกขี้แดกเยี่ยว โจเซฟ
เริ่มการตอบเนาะ
เอามึงไรเหรอ เอาเดี๋ยวไอ้พงษ์มึงไรเหรอ
อะไรเนาะ
เอา ลูกศิษย์มันยังเยอะ
โจเซฟ
เซฟโจ พงเอาถังน้ำพี่หน่อย ไอ้จิบ นั่งถามแล้ว ครับครับตอนแรกๆเด้อครับเด้อเย่
สวัสดีครับคนดูครับผมเดี๋ยวมาพูดคุยเรื่องมวยเมื่อคืนนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างครับมีกระแส อะไรพี่
กระแสอะไรกระแสมาม่า
กระแสมวยคู่เอกครับผมว่าใครแพ้ชนะ มาถาม
ใครชนะวะ
เฟอร์รี่เอ้ยเฟอร์รี่แพ้โอ้คนด่าที่หมายราคาเขาว่าราคาน่าเฟือแข็งมากน้ำเงินตะพอแก้วต่อยใต้ เตะข้างเดียว
เหรอ
ใช่เดี๋ยวพี่ไปดู
ไม่ได้ดูไอ้เจ้าไอ้นั้นแพ้แล้วก็ไม่ดูเลย
เดี๋ยวมาครับนี่ครับเดี๋ยวมาถามกับเฟียนหลองวิเคราะห์ ว่ามวยเมื่อคืนเป็นไงบ้างครับ
ใคร
แล้วก็เมื่อคืนไงมีศิวกรกุหลาบดำ
กุหลาบดำของเรามันหนีอ่ะมันหนีอ่ะมึงย่านคนบ่ไอ้ศิวกรมึงกลัวคนหรือไง
ศิวกร อะไร
แม่งกลัวเปล่าวะ
มันมี
เหี้ยมึงหนีตัวเล็งตัวเล็งตัวเล็ง
ยกสี่มันมีเยอะ
การที่จะเป็นมวยเงินแสนนะไอ้ศิวกรนะไอพี่พูดหน่อยเว้ยกูนี่มึงรู้ไหมกูลูกน้องไอ้โจเซฟนะเว้ยโจเซฟเว้ยแดกขี้แดกเยี่ยวได้นะเว้ยกูนี่ไอ้พงก็จะกินขี้กินเยี่ยวกูได้ มึงอ่านคอมเมนต์ด้วยจ้าหากล้องลงอีกหน่อยมานี่หากล้องลงอีกหน่อย
พี่บอกคุยเรื่องเมืองเลย เรื่องไอศิวกร
หากล้องมาปุ๊บเธอมากันนะการที่เป็นมวยเงินแสนนะศิวกรนะ โอ้โหมันก็ไม่เอียงมาทางกูเลยคอกูจะหลุดไหมนี่ อ๋อ
อ่ะพี่เอา
นะครับ สวัสดีครับผม ไอ้ศิวกรมึงจะหนีไปไหนกูถามมึงหน่อยเดี๋ยวไอ้ศิวกรหนีตัวเอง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 
สวัสดีครับ ยกห้ามาออก
มึงอายเขาไหมให้เขาเรียกมึงมาต่อยกันเนี่ยมึงจะมีฝีมือคุยกูรู้มันหมดว่ะ
หมดเรา
หมดว่ะ เหี้ยแต่มึงก็ใช้ไม่ได้คุย
ใช่แต่พอยกห้ามาออกปุ๊บไม่ทันแล้ว
เฟซกูแชร์ไปไหนคนดูน้อย
พอยกสี่มันก็โดนเยอะใช่ไหมยกสี่ยกสามยกสี่โดนเยอะโดนขาประดุ้งเงี้ย
เหี้ย
ตอนทำเดินทำดำได้แต่ไม่ทำ
การที่จะเป็นมวยเงินแสนน่ะมันต้องมีโหดเว้ยมันต้องมีจุดขายเย่
ต้องกั้น เราต้องกั้นหน่อยไหมเนาะแบบ
กั้นใจเวลาต่อยกั้นใจเหมือนไอ้พงษ์เย่
อึดหน่อย
เอากูแชร์มึงนะจ่า มึงให้กูปักหมุดเลยไหมเนี่ย
บักดิ วันฉลองต่อยอาทิตย์นี้ทันไหม
ทันครับ ใครอ่ะต่อยใครต่อยได้หมดผมไม่กลัวแพ้ชนะว่านอย่างต่อยแค่สู้สู้แค่ตายบนเวทีสู้แค่ตายเย่ ไม่ได้สวน
รู้จักกันไหมครับเนี่ยเมาคีนะเอ้ยใครนะพี่คนนี้ชื่ออะไรนะ
โจเซฟ
โจเฟฟนะกิน
ผม ลูกหลานโจเซฟเย่
ขี้กินเยี่ยวครับ
เหี้ยกูถามมึงหน่อยมึงต่อยมวยมึงเป็นไรวะเหี้ยให้เขาเรียกออกมาเตะมาต่อยไปชกบ้านตัวเองแท้ๆไอ้ศิวกร มึงนะ โดนไป6,000ก็ช่างมันแต่กูเซ็งว่ะ
โอ้พี่เชื่อไหมขึ้นมาเปิดเว็บเปิดอะแทงฟิกรแทงพันได้300อ่ะ50
อ้าวก่อนปล่อยตัวใครราคามา
ราคา
เหลือ54รองไอ้เหี้ยไปเสมอเขาเลยโดดเลย
แต่พี่รู้ไหมว่า3 ยก2 ยกไปลองเป็นต่อ3-1 4-1 2 ยกอ่ะ3 ยกอ่ะ
งงเว้ย
กับหน้าเฟือบ้านไอคิวแข็งหมดเลย
ก็ใช่
ถ้ายกฟรีมันเดินหน้าขาดเลยยกฟรีขาดเลยไอคิวต่อขาดเลย
อ้าวทำไมกูอันนี้ไม่ได้เหรอ กูปากมาหน้าจ้ะ
พี่หลองฉีดไหมเย่ ครับสวัสดีครับผมสวัสดีคนดู104
อาจารย์ เราจะให้นั่นเอ้ยอย่าเพิ่งมากดิ
แคท
อ้าว
โอ้โห พี่แค่นั้น
เอาจับไว้ก็ได้เยอะแยะไปหมดก็ขอบคุณนะสปอนเซอร์นะผมออโต้จุดอาวันนะครับผมการเงินสะดวกการเงินมั่นคงมากก็คือออโต้จุดอาวัน เย่
ฝากด้วยครับผมครับออโต้ครับผม
จุดอาวัน add เข้าไปง่ายเอามาพูดอีกหน่อยอาจารย์ชันวิทย์ว่ายังไงเนี่ย
ต่อยแก้บนหน้าวัดไผ่ไหมอาทิตย์นี้พี่หลอง
ผมไม่ต่อยแก้บนเย่อาจารย์สวัสดี200คนนะครับผมจะมาพูดเฉยเรื่องศิวกร การที่จะเป็นมวยเงินสีนะเนาะไอ้น้องบ่าวเราไม่ได้ซ้ำเติมกันนะมวยเงินแสนนะพี่อยากพูดนะพี่เคยค่าตัวเห็นพี่บ้าบ้าบอนะผมค่าตัวผมนะครับได้ถึง130,000
100,000
บาทนะครับเย่120,000ก็2-3ไฟไฟละแสนอีกหลายไฟเย่ นะครับนะ
บอกพี่บุญเนี่ยว่าจะ
การที่จะเป็นมวยเงินแสนเราต้องสู้เราต้องแบบว่ามีลูกโหด
ก็ไม่ รู้ฮึดเนาะ
ถ้ามึงจะฝีมือมึงก็ฝีมืออันนี้มึงวิ่งหนีอ่ะ มึงให้เขาเรียกมึงมาต่อยมึงดูดิการที่เรียกเขาออกมาต่อยมึงดูวันฉลองต่อยพันพยัคฆ์ดิครับเดิมมันข้างละ 1,400,000 <laughs> พันพยัคฆ์มาดิมา
เรียกกันเรียกนะเรียกมาดิมา
พันพยัคฆ์มาดิหนีเหรอหนีอย่างเดียวพันพยัคฆ์ครับผมพันพยัคฆ์จิตรเมืองนนท์หนีวันฉลองเรียกออกมา มาราคากลับมาเลยวันฉลองกลับมาไปต่อ3-2เย่ ตัวการที่เป็นมวยเสียแค่ 6,000 ไม่เป็นไรไม่ได้ซ้ำเติมน้องแต่เราต้องเอาใหม่มันต้องมีจุดโหด
เอาไหม
จุดบ้าบอนี่พี่จะถูขี้ใครปุ๊บเนี่ยผมก็จะกินมึงดูเนี่ย
มา
นี่
เยี่ยวเยี่ยวด้วย
เยี่ยวมึงแดกกินปะล่ะ <laughs> เย่ การที่เป็นมวยแสนนะพี่บอกไว้ก่อนอยากต่อยกับวันฉลอง มันใส่ช่องผม ไม่ผมพูดจริงนะครับสวัสดีเก่งกาจเก่งกล้าด้วย การที่เป็นมวยเงินแสนเงินหมื่นเราต้องมีจุดโหดจุดขายเย่ไม่ใช่ว่าเราจะถอยตุเลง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 
แล้วเมื่อกี้ยกห้าไม่ทันแล้ว
มึงอย่ามาคิดทุกห้าอะไรอ่ะมวยมันแปะต่อแพงอ่ะ
มา5-1มาห้ามาแล้ว
เหี้ยข้าปลายังไม่ได้แดกกู กินแกงใต้ครับผมได้เมียใต้ ไอ้บ่าวนะพูดนะ มึงมาค่ายวันนี้มึงโดนกูนะ
ใครอะ
ศิวกรนี่ ไม่ได้จำเติม ไม่ได้จำเติมจงมวยดี จงมวยมึงดี จงมวยดีแต่มึงนี่มึงจะต่อยทำไมปั๊มเบื่อ ไอ้ปั๊มเบื่อแล้ว
<laughs>
กูไม่อยากพูดนะ มึงนะศิวกรมึงจะต่อยน้ำกล้วยเลย ปั๊มเบื่อต่อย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 ถ้าไม่มีเจี๊ยกนะ
พี่
ถ้าไม่มีเจี๊ยกนะมึงนะมึงวิ่งหนีตกวิธี ตกวิธีตายศิวกรเย่ ไอ้เย่เย่ การที่จะเป็นมวยเงินแสนไอ้บ้า
พี่หลองต้องอบรมแล้วผิดฟอร์ม
ไอ้มันไม่ใช่ มันต่อยปิดป้อมไม่ปิดป้อม
ระหว่างคู่ฟิ ระหว่างคู่ศิวกรกับเฟอร์รี่อันไหนน่าพลิก
อะไรนี่
ของเราอ่ะแพ้จริง
ไม่ ได้ดูเล่นไปในกลุ่ม6,000ก็ออกเลยเดือกเด่น
ใช่คู่ เฟอร์รี่เขาบอกเตะอยู่ข้างเดียวแต่ว่ามันถอยจริงแต่มันไอ้อาวุธได้เยอะมากแต่ถอย
หนาเจี๊ยหนาเจี๊ย
น่าเชื่อ
หนาเจี๊ยหนาเจี๊ยเก่ง ไปต่อยได้เล่งใต้คนใต้หนาเจี๊ยเก่งหลอกกรรมการนะรู้จักไหมหลอกกรรมการนะเอ๊ะการที่ล็อกกรรมการนะมึงไม่นอกนะมึงไม่นอกไม่นับนะมึงไม่มีทางนะ เขาเรียกว่าล็อกกรรมการเย้ การที่ล็อกกรรมการซื้อกรรมการนะเย้ ล็อกกรรมการถ้าไม่รับไม่นอกนะมึงแดกก็มึงแดกก็
ไม่กินหรอก
กูบอกคำเดียวนะถ้าไม่นอกนะ คำว่าล็อกกรรมการนะจะล็อกไปได้ มึงต่อยไม่ชนะไม่ต่อยไม่แพ้
เขาบอกว่าจ้างมารีวิวพี่หลอง จ้างมารีวิวทีพี่หลอง
จะพูดไปเลยนี่ จะพูดไปเลย
โอ้โหพอเป็นเรื่อง
ถ้าไปต่อยใต้นี่หรือไปต่อยที่ไหนนี่คำว่าล็อกกรรมการนี่ไม่มีทางชนะเย้
ศิวกรหนีเหมือนกลัวหมัด
มึงอย่ากลัวนะไหมสีมาก่อนเย็ดแม่ปั๊มบื้อการที่จะเป็นมวยเงินแสน การที่จะเป็นมวยเงินแสนมึงต้องสู้คน คำว่าจุดขายมันต้องมีนี่กูมีจุดขายนะกูบ้านะกูมีจุดขายกูมีลูกบ้ามีลูกโหดกูนะ ลูกเตะซ้ายกูนะแต่กูแก่แล้วก็ทำมาแล้วแต่มึงก็ทำมาแล้วแต่มึงใจไม่ได้ กูเสียเงินนี่เสียเงินไม่6,000นี่ เงิน6,000ก็ไม่ใจน้อยพอเสียมึง6,000นี่กูออกจากกลุ่มแม่งนี่กูเสียความรู้สึกกู เย้
เสียเงินว่าเสียหน้าไม่ได้เหรอพี่
มึง เสียหน้ากูก็เสียเงินได้ไม่ได้เลยเสียหน้าก็เสียนะ กูไม่สนนะเสียหน้าก็เสียนะแต่เสียเงินนะกูแม่งไม่มีแดกข้าวนะ กูขอเงินเมียกูนี่ ไม่ได้ซ้ำเติมมึงนะสีบอกก่อนนะ
แต่เมื่อคืนไอ้ก่อนเจอก่อนล็อกตีอยู่เลย
มึงเป็นมวยเขาหรือมวยอะไร
เนี่ยไอ้นี่บอก
เขาตีหน้าข้ามึงไงไอ้ศิวกรเขาตีหน้าข้ามึงตึกตึกตึกมึงเอียงข้างทำไมไอ้ปั๊มเบื้อ แม่งเขาตีเขาไอ้พง
เอาดู
ข้าวกูไม่กินแม่งเลยกูไม่แดกกูไม่รับเขาไอ้เหี้ย นะ เขาตีเขาตีหน้าข้านะเอียงคอเอียงคอนี่เอียงคอ มึงจะเอียงคอทำไม ไอ้ปั๊มเบื้อ
เจ็บคอแทนมา
มึงล็อกคอนี่มึงตั้งแขนนะมึงจับกระตามาตีตากระตีตั้งมาตี
นี่เอียงเอียงไงเอียงเอียงไง
เขาก็มึงนี่เขากูดาบดำไม่ใช่มวยเขา มึงอายเขาไหม ปั๊มเบื้อ กูดาบดำอะกูดาบดำตีเขาตีหน้าขากูดาบดำตีเขาตีเขา มึงหันข้างอย่างนี้ มึงจะหันข้างกับเบื้อ ให้เขาตีเขาตีเขาเจ็บจังเลยเจ็บจังเลย กูหมดกับเมาเนี่ย เห็นกูบ้าบ้าบอแบบนี้ ค่าตัวกูได้แสนกว่านะ การที่จะเป็นมวยเงินแสนนะ มึงต้องมีจุดขาย มึงเห็นปูเรียนใจไหม
นี่ปูเดินใจสอง
แม่ง6,000นะหายไปดิ ตอนแรกเนี่ยกู ก็ฝากผู้สนับสนุนนะมา
ฝากด้วยครับเอา
ออโต้จุดาวันนะการเงินสะดวกมันคงนะ เฮียนี่ก็ใจกูนี่
ใจเย็นอะใจเย็นครับใครด้วยกัน
ข้าวปลากูไม่กินเนี่ย ไม่ใช่อันนี้แกพูดใจเย็นๆไม่ได้แกพูดใจสอนน้องพูดเฉยๆเขาไม่ได้ด่าน้องไม่ได้ว่าได้ไม่ได้ไปด่าน้องบักบ้านี่ก็ได้
ไม่ใช่
กูใจเย็นกูแค่สอนมันเฉยๆ
หมดยกฟรีต้องมาต้องแพงแล้ว เบาจนหยกหอบ
ข่อยเมีย บักภาคนี่ก็ได้ใจเย็น
คู่เฟอร์รี่ตัดสินยากเฟอร์รี่ก็
ก็ใจเย็นก็พูดกันนี่แหละก็พูดหยอกๆกันนี่แหละ
หยอกหลอกล้อเฉยเขาไม่ได้คิดมากครับ
ก็พูดว่าจะเป็นมวยเงินแสนเราต้องมีจุดขายจุดมุงนั่นมุงนี่มันก็8-9 หมื่นมันก็ไม่ทะลุไงความหมายนะ เป็ดอู่ทอง เป็ดอู่ทองก็เป็นคนได้นะ เป็ดอู่ทองนี่ไอเป็นมวยฝีมือล่าสุดมาชนะนี่
ชนะ
ชนะจามขี่ไฟคุยยิบเลย อาจารย์ได้แก จะเจอกันได้นะ135นะเอาไหม3 มาปอยนะ ฮะ เป็นอู่ทองนี่เอ๊ะต่อยมวยจับที่หัวเก่งนี่เอ๊ะเอ๊ะ
เอาโชว์
เอ๊ะ
หน่อยโชว์หน่อย
เอ๊ะ
ซ้าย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 
จะเป็นจ้าเป็นกล้วยกาดมวยเป็นอู่ทองนี่กาดมวยนี่จับหัวเก่งนี่ ตากายฝันยางเนี่ยตากายฝันยางกินไหม ออกตัวนี่ออกตัว ออกตัวไม่ทันนี่ บางทีเป็นตัวนะเป็นตัว51นะจุกมาขายฝันยางดุย ดุย ออกตัวก็ไม่ทันยังไม่หมุนน้องนี่ ผมเข้าปากกู ผมอยากต่อยไอ้เพชรอู่ทองนะครับจะเป็นมวยซ้ายมวยขวาเพชรอู่ทองบางทีก็กาดซ้ายบางทีก็กาดขวาจับหัวเก่ง ฝีมือ หยอกครับกระดอกน้องยอดมวย ลองตั้งใจซ้อมหน่อยอย่ามัวแต่ แฟนคลับเยอะเป็นห่วงครับผมได้ครับก็เดี๋ยวผมจะสก ตั้งเร็วตั้งเร็วตกตกตกเร็ว ไอ้เหี้ย
ใจนี่นะจอยแตก เกือบแล้ว
เร็วเร็ว สังกะเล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  สังกะเล ไปทำหักคณะขาข้องกูนะสังกะเลสังกะเล เพชรอู่ทองมาแล้วเพชรอู่ทอง อย่าเยอะ เย่เย่ นั่นแหละเป็นอู่ทองยิ้มบุยเลย ช่วงหลังมาชนะนะครับผมเพชรอู่ทองชนะมา
จ้าไปเนาะ
3-4 ไฟก็โอ้
จ้าไปเร็ว
ไฟเดียว แพ้ 12 ครั้ง
<laughs>
หยอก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 
พอพี่อะ
เพชรอู่ทองนะครับผมเป็นนักมวยที่ไอ้เหี้ยพงแม่งแดกปลากูหมดแล้วไอ้เหี้ยนี่
มาพี่ผม
แล้วมึงจะกินก้างปลาหรือไงคุย ไอ้เหี้ยก็มึงแดกแม่งหมดอย่างนี้คุยเอ้ย
<laughs>
ก็แม่งกินมึงเหลือแต่ก้างว่าเอาไหว เย็ดแหม ปั๊มบื้อไอ้เพชรอู่ทองกาดซ้ายกาดขวา กาดมวยเป็นมวยฝีมือเจอเจอเจอ อันนี้แม่ก็กินแต่ปลากูหมด เธอมาหน่อยจ้ะ เมียผมดีเมียผมมีเงินผมใส่หนีผมพร้อมค่าเหล้าค่าเบียร์ ศิวกรเป็นไงครับศิวกรก็ถอยเยอะนะครับผมถอยเยอะพูดเป็นหลักเป็นกลางนะครับนะ
ขอยกสี่เยอะ
ถอยเยอะไปหน่อย ไม่ถอยเยอะแหละวิ่งหนีตุเลงตุเลงเกินจนให้กุหลาบดำเรียกมาต่อยเรียกมาต่อยบางทีเราให้ศิวกร
ดูใครชนะครับครูเอกพี่ดูเมื่อคืนไม่ดู
เดี๋ยวผมไปดูย้อนหลังนะครับเดี๋ยวผมไปดูย้อนหลังนะ
หลับก่อนเนาะ
หลับก่อนเพราะว่าเสียคู่ศิวกรก็หลับเลยเงินหมดเสียไป
เงินหมด
6,000 ก็เลยเลิกพอ
ทำฟิต บอกพี่หลองคือใหญ่แท้ หางชีดบอก
ไงทำหรอกเว้ยไงหรอก
<laughs>
พงศิริเป็นยังไงพงศิริก็ใกล้มีรายการนะครับ
อยู่เรื่อยครับก็อยู่กับนี่ครับอยู่คนบ้าครับผม
การที่จะเป็นมวยเงินหมื่นเงินแสนทุกวันนี้มวยเงินแสนก็หายากนะครับนะ มวยเงินแสนก็ได้เลิกกันไปก็เยอะแยะหมด
แต่ว่าพี่เดี๋ยวนี้ต่อยกรุงเทพไม่ค่อยมีไม่ค่อยได้เลยเนี่ยยุคนี้ก็แต่ต่างจังหวัดอะ
ไม่แต่พูดถึงก็น้อย สวัสดีพระยันตะผมนี่ครับผมยันตะเยเจเด กินกี้กินเยี่ยวได้นะครับพงศิริ
กินข้าวอยู่เลยอ่ะ
พูดแล้วข้อแข็งมันไม่มีหรอกครับผมเจ็บป่วยนะผมบอกไว้เลยอย่าไปหาแบบนี้มันหมดยุคหมดสมัยกันแล้วที่มึงจะไปแดกขี้แดกเยี่ยวมีแต่คนบ้า
เออ
มีแต่พวกประสาท
เออ ใช่
พวกไปหลงคารมคน อย่าไปเชื่อนะผมขอเตือนนะคนไหนที่มีพ่อมีแม่นะไป ติดพวกกอพันแบบนี้ไม่มีหรอก
ไปมาคนแก่แล้วมันเชื่อเนาะ
เห็นแม่งท่องคาถาอยู่ยังไงผมไม่ได้ลบหลู่แล้วถีบแม่งไงเงือบไปนู่นนะผมไอ้เหี้ยจะไม่กินขี้กินเยี่ยวบ้าเปล่าไม่มีหรอกไอ้ยันตะยันเตอนะ
ก็ถา ตึงจึกจึกจึก
แม่งเจ็บป่วยเบาหวานเจ็บป่วยไข้โน่นไปหาหมอหายาจากแพทย์จากหมอมากินไม่ใช่แม่งไปนั่งแดกขี้แดกเยี่ยวเขา อีพวกเป็นลูกเป็นอะไรมึงก็ไม่ดูเลยแม่งเอาขี้เอาเยี่ยวเอาขี้ที่เอาขี้เอาช้อนมาตักแล้วมาถูหน้าตัวเองบอกไม่เหม็นอีประสาทนะก็ได้ มีพ่อมีแม่ประสาทแบบนี้แม่งไอ้เหี้ยเอ้ยพอแล้ว
อยากกินข้าวเลยกู
แม่งไอ้เหี้ยแล้วยิ่งเหมือนแกงนี้เลยแกงปากไทยเลยไอ้เหี้ย
แม่งเอาศพไป เรือลงเอาเหลืองลง
มันบ้ามันโรคจิตมันเหมือนคนประสาท ศพคนตายแม่งก็ต้องเอาไปเผา ไอ้เหี้ยมึงจะมานอน
เอาล้อมเหลือง
โอ้ยประสาทล้อมเลี้ยงไปเป็นยาคุณไสยนะให้มึงรักษาตัวมึงซะไอ้ยันตะเอ้ยไอ้ประสาท
ครับ
นี่ถ้ามึงเก่งจริงเนี่ยมึงหายตัวมานั่งคุยกับกูมาแดกข้าวเนี่ยกูจะยกย่องกูแดกยันขี้มึงเหมือนกันน่ะ มันหายตัวไม่ได้ถ้ามันเหาะได้มันกลางอากาศนะค่อยนับถือมัน เป็นบ้าใครมีลูกมีพ่อมีแม่นะผมขอเตือนหน่อยนะครับนะ ขอเตือนไว้เลยอย่าไปเชื่อ มันไม่มีหรอกยุคทุกวันนี้ถ้าเหาะได้นี่เหาะถือไม้อากาศแล้วเหาะได้บนต้นไม้นี่ เราค่อยเชื่อมันหน่อยมันหมดยุคหมดสมัยแล้วเจ็บป่วยมาโน่นไปหาหมอโน่นแม่งไปแดกขี้มันมึงบ้าป่ะเอาขี้มาถูหน้าตัวเองถ้ามีพ่อมีแม่แบบนี้นะมึงตายเนี่ยพ่อแม่มึงก็ไม่ต้องไปรักษาแม่งปล่อยแม่งเลย แก่ขนาดนี้ยังเป็นงมงายมาติดคารมเขามีแต่พวกผู้หญิงแก่ๆไปหลงชอบไอ้ ยันตะหรือเปล่าเพยยันตะแม่งล่อแล้วล่ะดูตรงละ เอ้าผมพูดจริงแม่งแดกขี้มึงขี้แม่งปุ๊บให้คนเอาช้อนไปตักกินมาทาหน้าตัวเองอีบ้า มึงบ้ากันหมดเลยนั่น ประสาท โน่นเป็นเบาหวานความดันไปหาหมอครับหาหมอมากิน สิ่งที่ดีที่สุด อะไรพวกแพทย์พวกวิทยาศาสตร์มันค่อยสุดยอดแม่งเจ็บป่วยได้ไข้แม่งเอาขี้ไอ้ยันตาแม่งมาทาเอาช้อนไปตักไอ้พวงสีดำแบบนี้เลยเอาช้อนตักปุ๊บแล้วแดก
เห็นแล้ว ไอ้หมอปลาบุกมาแล้วนะหมอปลา
หมอปลานี่ต้องยกย่องเขาพระไม่ดีนี่คนที่ต่อต้านหมอปลาผมจะบอกไว้เลยนะครับไม่สมควรที่จะต่อต้านอย่างน้อยนะครับหมอปลาผมบอกไว้เลยพระที่ไม่ดีเขาไป
ใช่
จริงไหมเขาก็นับถือพระเหมือนกันพระดีๆเขาก็ไม่เคยไปรบกวนพระแม่งที่แดกเหล้า พระที่สีกาไปซี่กันบนสันเขื่อนนี่ มันต้องไปต้องให้หมอปลาไป
จะเป็นเด็กด้อยนะ พี่
เย่
เป็นเด็กด้อยนะ
ใครเนดอน
ไอ้ที่เอาไปเอาแฟนเกิลอ่ะ
เอ้ยไอ้เหี้ยปล่อยแม่งเถอะมันรอเนี่ยมันพูด
เออใช่
สวัสดีครับผมคำคมวันนี้นะ ถ้าจะคิดดีทำดีต้องไปชี้กันบนหลังเกียนเย่
เออ
เย่
แฟนเกิลนะพี่เป็นเด็กด้อยนะ
ไปชี้กันสันเขื่อนได้อารมณ์บางทีก็ชี้กันในรถไม่ต้องกลัวบาปใส่ผ้าเหลือง
พี่แล้วพี่จีวรพี่จีวรมันใหญ่มันออกไงวะมันถกแล้วไม่ไกลเกงนะ
โอ้ยมันก็ถกเลยพอนั่งปุ๊บก็อีเอานี่แม่งมาขย่มเลย
มัน มันใส่เกงในมันใส่เกงในใช่ปะ
ไม่ใส่แล้วมันก็ตั้งอยู่แล้วคนเราพอตั้งปุ๊บก็นั่งอยู่เราก็ซัวซัวโอจีโอ
เออ <laughs> ขามาเหลืองอ่ะ
คำคมวันนี้นะการที่จะเป็นเน็ตไอดอลไอดอลไม่ต้องสนใจนะใส่ผ้าเหลืองเขาบอกเอากันบนสันเขื่อน บนเขื่อนสูงๆเลยได้อารมณ์
อืม
เอากันในรถยิ่งมีอารมณ์เย่ตุ้ย
ผ้าเหลืองมันติดขัดเลยพี่นะไม่ขัดเนาะ
ผ้าเหลืองแม่งไอ้เหี้ยแม่งหมดเลยศาสนาพุทธกู ยังเอาแม่งเป็นอ๋อทำดีที่สุดแล้วมันว่า
อืม
มาตรฐานจ้าขอบคุณครับพี่มณีแดงจริงครับไอ้พวกนี้แม่งก็มันก็หลงงมงายกับความหล่อ คำหล่อกับคำที่มันพูดจาดีก็กลายเป็นไอเน็ตไอดงไอเด้า หลงผิดบ้าอะไรแม่งไปเอาสันเขียนมันก็ต้องมึงเชื่อไหมต้องเอากันหลายที
หลายครั้งแล้ว
หลายครั้งเชื่อได้ยัดกันหลายครั้งละเพื่อนใน
ไม่กล้าไปโรงแรมไงเพราะว่าเป็นพระเป็นคนดัง
ไม่บางทีมันก็เอากันในที่ห้องมันอะที่บ้านมันอะเชื่อกูเดี๋ยวยัดกันหลายครั้งแล้ว
อืม ใส่แกกี่ใส่สี่แกสี่แล้วปักปัก
โอ้ยเหี้ย ทีนี้แม่งก็บึกที่ปลาย
เออ
บึกเลย
ใจบึกเดียว
บึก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 
ขาก็เหลืองไหมวะมาถอดไม่น่าไม่น่าถอดยกถอดจีวรไหมไม่น่าถอดมั้ง
ไม่รู้ไอ้เหี้ยคนมันแม่ง
หน้าถกขึ้นมาไปถกไงเวถกไงถก
กูคนหนึ่งอะ กูคนหนึ่งกูไม่สนใจว่ามึงจะมาเป็นเน็ตไอดอลต่อไปโอ้ไรสาระไอ้เหี้ยมีแต่พวกปัญญาอ่อน
เนาะ
มีแต่พวก ส่วนมากมีผู้หญิงนะชอบหน้าตามันไงสวัสดีนะครับโยมถ้าจะมุดว่าการทำดีต้องชี้กันบนหลังเขียนเย่ เย่ พวกมึงนี่ทุย ไอ้สาระ จะไปอ่อนเสียเยี่ยมสวรรค์มันเนาะ อย่าไปหลงผิดน้ำมันพวกมันการที่มีความผิดมันก็มาอยู่กินของน้ำปลาศิวกรมานะ น้ำปลาตาหน่อไม้นี่ผสมนี้ด้วยศิวกรนี่ พี่มันแดงว่าอย่างไง
ผมชอบพระเด่นชัยครับ
จารย์ชัยแกก็ยัง ขึ้นไปบู้เว่ยเว่ย
ฝึกยังเบะฝึกยัง
แกโดนจับก็สึกนานแล้วแกโดนจับแกออกมาแล้วเนี่ยแกทำลง TikTok อยู่พี่เป็นเพื่อนในแกอยู่
ยังเล่นอีกเหรอ
เล่น TikTok เล่นทุกอย่างไปนั่งกินข้าวก็พูดให้คนฟังกันแหละ
กระถาง
ผมบอกคำเดียวนะครับยุคทุกวันนี้นะสมัยทุกวันนี้มันไม่มีแล้วครับถ้าคนในที่ห่อได้หรือว่า
จึกจึก
ถึงไม่ห่อได้นะครับถ้าศักดิ์สิทธิ์เราเคารพได้นะครับแต่จะมาให้กินขี้กินเยี่ยวนะ ถ้าคนไหนมีพ่อแม่ก็เอาพ่อแม่ไปรีบไปรักษานะครับนะ ผมพูดจริง
มีแต่ว่าคนมากพวกคนอีสานพวกอะไรเขาเชื่อถือเนาะ
ใช่
คนผู้เฒ่าผู้เฒ่าผู้แก่เนาะเขาเชื่อถือเรื่องนี้นะประเพณีอ่ะมันเชื่อถืออ่ะ
ไม่รู้กับดูดวงกูคนนึงแม่ไม่เชื่อแม่ง
เนาะ
แต่พวกหมอดูบางคนน่ะ แต่ก็มีคนดูดวงผมนะ บอกว่าผมจะเลิกกับพยาบาลแล้วจะเลิกกับอีฟ
ครู
แล้วผมจะได้เมียคนใกล้บ้านคนจังหวัดเดียวกันแม่งแม่นว่ะ ไอ้เหี้ย กูไม่ได้คิดว่ากูจะดูดวงเลยไปดูพี่ที่อะไรวะที่ กำลังนั่งกินข้าวอยู่ไอ้ บางแสน เสียงมาดูดวงให้กูใช่ และอีฟตอนนั้นก็คบกับพี่อยู่ก็นั่งหลับตาพี่จะได้เลิกกันไม่ได้กันแล้วล่าสุดเพิ่งเลิกกับเมียเก่าใช่ไหมไอ้เหี้ยอะไรก็ไม่นะ กูแม่งกูบอกว่าไปไกลตีนกูเลยไอ้เหี้ย แม่งเลิกกันจริงๆและจะบอกว่าพี่จะออกจากค่ายศิษย์สนจะออกที่ทำงานไม่เกินอาทิตย์สองอาทิตย์แม่งออกจากศิษย์สนองจริงเว้ยไม่อยู่พีเคเนี่ย แม่งมันเดินมันเดินอยู่อ่ะ มันเดินอยู่ไอ้คนแม่นก็แม่นเราก็ไม่ได้ว่าคนไม่แม่นอย่าไปเชื่อ
มันก็เดาเชื่อเดี๋ยวเดาเหมือนกันแหละเชื่อเลย
ไม่รู้มันบอกว่าพี่จะออกจากที่ทำงานไม่เกินอาทิตย์สองอาทิตย์ได้ออกจากศิษย์สนองจริงเว้ย มาอยู่พีเค
คันแมนน้องมาอ้ายให้ เจ้า
ข้างซื้อกาตาเนี่ยกับ
มาโตะอ่ะ
กาโตะบ่ ไอ้กาโตะนะครับพูดถึงมันก็เป็นเน็ตไอลงไอดอลแล้ว ก็ปล่อยมันนะมันรอได้ ญาติโยมก็เยอะ ลูกศิษย์ก็เยอะเด็กด้วย23 ปีบอกหมอเงี้ยเนาะพูดแบบว่ารู้มาก
อายุ23นะ
23อ่ะแม่งล่อของหนักนะ30 กว่าแต่บึกอ่ะ ไม่เล็กนะครับ เย่
โอเคพี่เองนะ
คนไหนสั่งปลาร้าผมสั่งได้ครับขายปลาร้า5 บาท 80 บาทปลาร้าสับจัดส่งทั่วประเทศ
พี่ฝากไปพี่ฝากอันนี้ยาวๆเลย
แล้วก็ฝากหน่อยนะครับ auto.r1 ครับ add เข้าไปง่ายก็คือ @auto.r1 นะครับการเงินมั่นคง นะครับ เย่เอาเราไปกินเขาเนอะ
โอเคครับสวัสดีครับผม
สำหรับวันนี้นะครับว่าจ่าได้บทสุภาพกราบขอโทษขออภัยนะครับเด้อเอาไว้เจอกันไหมสวัสดีครับเย่